คำเตือน นี่เป็นคำแนะนำอย่างยิ่ง ที่คุณควรจะเบรกระหว่างที่เล่นเกมนี้ การเล่นเกมนี้เป็นเวลานานๆนั้นจะทำให้เกิดความเสียหายแก่สมองของคุณได้และทำให้ประสบการณ์ในการเล่นของคุณเสีย ตูม อะไรวะเนี่ย McPixel ไปทุกคนเราไปดูกันเลย นี่เป็นครั้งแรกที่คุณเล่นเกมนี้ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ถูกต้อง ถ้าคุณรู้สึกต้องได้รับการหาในการช่วยเหลือด้วยการกด pause นะ อ๋อ ถ้าคุณรู้สึกมีปัญหาคุณกด pause โอเค ESC เพื่อ pause คลิกซ้ายเพื่อ interact และ space เพื่อ skip ได้เลย SOS ยินดีนำเสนอ กดปุ่มเพื่อเริ่ม ได้ โอ้ย McPixel Story Mode Extra Free DLC Endless Mode Story Mode นี่ไงเตะคนแก่และกระโดดทับ อ้าว เราหายไปไหน สวัสดี Chapter 1 ไปเลยลูกรัก ไปสิ อะไรอ่ะ กระโดดลงหลุม เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปทุกคน ประตูแรก สวัสดีครับ เปิดประตูหน่อย McPixel save the day เราอยู่บนเกาะเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ มีฮอทดอกหนึ่งอัน กินไหมครับพี่ อ่ะ เอาไปฮอทดอก เอาราดซอสให้เขาด้วย เอาหัวหน้าเรา ฮะ หัวหน้าตัวเองทำไม อ้าว อันนี้ผมตายใช่ไหม นานี้ หัวหน้าตัวเองทำไม อ้าว สวัสดีครับคุณหมอ ไหนขอดูซิไอ้นี่อะไรอ่ะ สายขี้มูก วอ <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมมันกาวเกิน เอ้าหลวงพี่ สวัสดีครับหลวงพี่ แล้วระเบิดอยู่ตรงนั้น ต้องทำไงอ่ะ เอ้าหลวงพี่มันระเบิด เอ้า ไอ้รูปปั้นเวนมาเคาะหัวพี่ What the fuck ไหน อันนี้อะไรภูเขาไฟ มีวัว คน insert เยอชีคืออะไรวะ แต่ผมว่ากระดูกนี่น่าจะต้องมีประเด็นอะไรแน่เลย อ่ะ ใส่เข้าไป <laughs> อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ยทุกคน ไม่ผ่านสักอันเลย รถไฟสู่ทันษาสวัสดีครับผมอยู่รถไฟ มีระเบิดอยู่ข้างใต้ มีฟันด้วย เอ้าคุณปู่ฟันเปล่าฟันปลอมอ่ะผมให้เอาไปเอาไปไม่รับเหรอ เฮ้ยไม่รับก็ได้ อ่ะคุณครับฟันครับฟันครับคุณ เอาฟันมาให้ไงคุณ คุณเตะผมทำไม อุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยรอดเฉยโอ้ย อะไรเนี่ย ปั่นมากทุกคน What the fuck สวัสดีครับ มีผู้หญิงหนึ่งคน กับไอ้หนุ่มหมวกเตะเตะเตะแล้วเตะเตะผู้หญิงด้วยนี่อ้าวไม่ได้อะไร ไอ้ออดนั่นคืออะไรเดี๋ยวผมต้องเอาถ้วยรางวัลมาผมทุบออดทุบปุ่มกดปุ่มไปหนึ่งที เอ้า หนู เอาระเบิดไปไหน หนูจะพีชีพเพื่อประเทศชาติโอ้โหหนูช่างเป็นคนดีอะไรอย่างนี้ หนูพีชีพเพื่อประเทศเหรอเนี่ยฮอทดอกอีกแล้วเหรอ งั้นผมเดินมาก่อนเลย ผมเอาซอสโปะหน้าตัวเองไปหนึ่งที อ้าว อะไรอ่ะ อะไรก่อนทุกคน ผมแค่เอาซอสโปะหน้าตัวเองคืออะไร ไม่ใช่ภาษาขี้มูกใช่ไหมผมโดดหน้าต่างได้ปะเฮ้ยมีฟิล์มเอ็กซเรย์ จับพุงคนไข้ What <laughs> คนไข้ระเบิดได้ออกมาคืออะไรอ่ะเขาขี้เป็นระเบิดเหรอทุกคน What the fuck เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดรูปปั้นแล้วมันตายใช่ไหม งั้นผมตบหัวหลวงพี่แทน นี่หลวงพี่ขอทีบหน่อย ไม่ได้ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับไดนาไมต์ผมว่าผมต้องเก็บเทียนมา แล้วผมเอาไปให้หลวงพี่หลวงพี่น่าชอบเทียน เทียนไหมครับหลวงพี่ อ้าวหลวงพี่ไม่ <laughs> หลวงพี่ระเบิดโอเคหลวงพี่ไหม้ไปแล้วไหม้กันเป็นผุยผง สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งที่สนามภูเขาไฟ ผมอินเสิร์ตไปไม่ได้อ้าว ฮะ เดี๋ยวก่อน คืออะไรผมกระโดดลงไปแล้วผมรอดได้ยังไงอะ ตลกปะเนี่ย นั่นหนึ่งผมลองเดินมาดิผมจะไม่กดซอสเดินเตะเอ๋อนี่ก่อนไม่ได้ เอ้า กดข้างๆมันถึงกินขวดซอสโอเคทุกคนขวดซอสนี่เอ๋อแล้วผมต้องหยุดทำอะไรเอ๋อก่อน โอเคกลับมาหาหลวงพี่สวัสดีครับหลวงพี่ตัวรูปปั้นไม่ได้ผมว่าเราต้องเก็บอันนี้มาถูกปะแล้วเราให้พระพุทธรูป เอาไป จามไหมเนี่ยพระพุทธรูปจามโอเคมันจามจริงโอเค สวยสวย แม่งเอ้ยเกี่ยวอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ผมจะไม่ไปยุ่งกับซุ้มนั้นผมว่ามันต้องเกี่ยวกับฮอทดอก ไหนหรือว่าไอ้เดี๋ยวแดงๆนี่อะไรอ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมนี่คืออะไรนี่ไงผมให้นี่คืออะไร เป็นตาเหรอ What เอเลี่ยนเอาไป smoke เฉย เอ้าก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ทุกคนผมบอกเลยก็ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วผมไปต่อเลยดิ ไปทุกคนไปลุยกันต่อกับประตูที่2 let's go ไป ดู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  boomer bummer ว่ะ เพลงไม่เพลินเลยทุกคน เพอะไรวะ สวัสดีครับ ห้องดิสโก้นะเหรอ ผมว่า ผมจะเอาแอปเปิล แล้วผมกินเองอ้าวไม่ได้ เจ๊ ให้ใครดีทุกคนไอหัวแอปโฟดีกว่าสวัสดีครับเอาแอปเปิลไป เอ้าหยิบระเบิดมาทำไม หนูหยิบระเบิดมาทำไมน้อง อะไรอ่ะมีระเบิดอยู่ในหัวของไอ้คนคนนั้นเหรอโอเคทุกคน สวัสดีครับ ผมว่าเขาอยากได้ทองพี่เอาทองไหมเปล่าเอาผมให้พี่ไม่ให้เหรอ ผมเปิดประตู สวัสดีครับไม่เอาทิ้งขยะ นี่ <laughs> อย่างนี้ได้เหรอ คือคนนั้นกระโดดเข้าไปถังขยะแล้วเขารับระเบิดแทนเรา โอเค ผมเลยชอบ สวัสดีครับมีน้ำผมกระโดดลงได้ปะ วู้ฮู้กระโดดลงน้ำดีกว่า ฮะ ผ่านได้ไงวะทุกคนคืออะไรอ่ะ งง สวัสดีครับผมว่า พี่เขาอยากได้น้ำแน่เลยทุกคนเชื่อผมปะเราไปเอาแบงก์ก่อน แล้วเราหยอดตู้ไป สวัสดีครับ อ้าว จบ เอื้อแตก เครื่องบินหันษา มีงู มีระเบิดแล้วก็มีพั่ว สิ่งที่ผมจะทำ ผมเอาพั่วมาเสร็จปุ๊บผมทุบงู นี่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 เพราะงูอันตรายกว่าระเบิดอ้าวเรียบร้อยตาย <laughs> ไม่ผ่านเหรอคนนึกว่าจะผ่านอีกกระโถ ชาวเอสกิโม ไหนเฮ้ยอะไรอะทำไมมันถึงมีอะไรเป็นจุกๆขึ้นมา เอามาแล้วผมก็เอาไปปาใส่หน้าพี่เขาไปหนึ่งที พี่หนาวไหมครับอ้าว เพื่อทำไปเพื่อ อะไร อะไรครับเนี่ย สวัสดีครับห้องดิสโก้มาอีกแล้ว ผมว่าเราแอปเปิลทุกคนแล้วเราไปให้พี่ข้างหลังเขา พี่ข้างหลังเขาอาจจะช่วยเราได้แอปเปิลครับพี่แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลไม่เอา ได้เครื่องเสียง โอ้ยระเบิดเหมือนเดิม อะไรอะทำไงอะทุกคน ไม่ใช่หรอเมื่อกี้มัน แบบโอ้โหยมันตอบมันควรจะถูก นั่นหนึ่งนะแล้วเราเอาเงินไปเทียต่อตู้ไม่ได้ งั้นผมจะเอาเงินให้พี่เขาเผื่อพี่เขาจะไปหยอดตู้เงินพี่เงิน ไม่เอาหรอ งั้นผมหยิบเครื่องได้ปะ วอตอ๋อคือในกระเป๋านั้นเป็นระเบิด แล้วก็ปาเงินออกไปแล้วไอ้นั่นก็กระโดดไปตามระเบิด What the fuck อะไรครับเนี่ย เครื่องบิน แต่ว่าพลั่วเนี่ย คือประเด็นทุกคนผมหยิบพลั่วขึ้นมา อ๋อหรือมันเอาพลั่วทุบกระจกแน่เลยทุกคน ไหนลองกดดิ มีกระจกไหนทุบปะอ่ะเปิดประตูแม่งเลย เอ้าไม่ได้ไม่ได้ กดระเบิด <laughs> What the fuck เตะระเบิดเข้าปากงูแล้วก็ทุบระเบิดเข้าไป โอ้ยอะไรวะเนี่ย เกมมันกาวเหลือเกิน มานะแต่ว่าเราหยิบน้ำแข็งไว้ทุกคนผมเดินมุดบ้านแม่งเลย ผมขอเข้าบ้านมาหน่อย เจอระเบิด อ้าว พี่เหยียบไปปาลงน้ำดิน้อง น้องจะจ้องระเบิดทำไมน้องชาย แอปเปิลไม่ใช่คำตอบทุกคนผมเดินเลยไปเลยผมปรากฏเครื่องเสียงอย่างแรก What รอด รอดเฉยรอดเท่าอย่างนี้เหรอเนี่ยอะไรเนี่ย how อ่ะทุกคน how ได้ไง ผมรู้แล้ว ผมเดินมาถึงไปคุยกับพี่เขาก่อนเลย อะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรทุกคน ผ่านยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้ทำอะไร อ๋อผมรู้แล้ว นี่เดินเข้าไปในบ้านทุกคน แล้วเอาน้ำแข็งไปนี่ไงเอาหิมะไปปาดับ โอ้ยแล้วไม่เอาหิมะที่พื้นไปปาล่ะเพื่อน โอ้ยทำไมไม่ต้องไปหยิบจากตรงนั้นน่ะ โอ้โหไม่เป็นไรทุกคนเราผ่านมาแล้วไปลุยกันต่อประตูที่3ทุกคนมา chapter 1ประตูสุดท้าย ระเบิดหัวของคุณให้เป็นจุน ไม่ใช่ดิต้องระเบิดความคิดของคุณให้เป็นจุนสิ ร้านกาแฟ สวัสดีครับ มีถังผมว่าพี่เขาอยากได้กาแฟอะไรทุกคนนี่ผมหยิบกาแฟให้ เอาอะไรอ่ะ เอาทำอะไร มัน <laughs> เอาป่าไปลองทำไมก่อน มีลิฟต์ คนแก่เครื่องดับไฟผมว่าเราเอาเครื่องดับไฟมาก่อนเลย ผมไปทุบหัวคนแก่ นี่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  <laughs> เพื่ออะไรอ่ะคุณทำไปทำไมเนี่ย <laughs> เรือดำน้ำ สวัสดีครับ ดูอะไรอยู่เหรอครับพี่ ผมขอดูด้วยดิ ขอดูก่อน ส่องปลาเล่นไปหนึ่งที มนุษย์ถ้ำ สวัสดีครับมีแก๊สผมว่าเขาหิวข้าวแน่นอนเลยมนุษย์ถ้ำคนนี้เขาหิวข้าวทุกคน เอ้าไม่นี่ประแจนี่นี่ไม่ใช่กระดูกนี่ประแจเหรอ ประแจแล้วผมไปเปิดถังแก๊สกึกกักกึกกักกึกกัก เข้าหน้าตัวเองอีกปะโถ โอ้ย ไหนพนักงานทาสีเหรอ มีแมงมุมอันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วนี่ด้วยอันนี้คืออะไรนี่คือเชือกเอ้า เกาะเชือก เอ้าไม่รอด อะไรอ่ะแต่เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะเมื่อกี้ยังกระโดดโลดเต้นอยู่เลยทำไมถึงไม่รอด มีระเบิดฝังดินอยู่มีทหาร เขาว่าเขาต้องการให้ผมไปเตะทหาร หรือทำอะไรกับทหารสักอย่างหนึ่งให้มันมาปิดระเบิดให้มันอุ้มระเบิดไว้ไปเตะไป ปิดระเบิดให้หน่อยพี่ครับ พี่ ผมยกระเบิดก็ได้เอาผมเตะระเบิด อ้าว มันไม่มีอะไรให้กดแล้ว มันมีทางอื่นอีกเหรอ กลับมาสู่ร้านกาแฟ ผมว่ามันมีถัง ผมไม่ได้เตะผมเอาถัง ผมครอบหัวพนักงานเสิร์ฟ โอ้ยโอ้ยโดนพนักงานเสิร์ฟทุบหน้า เอ้า อ๋อคือระเบิดอยู่ในเครื่องกาแฟ ไม่ทำงานแล้วโอเค ได้เหรอ โอเคทุกคนผมจะเปลี่ยน อย่างเช่นผมกดปุ่มแม่งเลยนี่ ส่งคนแก่ลอยขึ้นไป คนแก่แม่งโดนทุกกรณีนี่หว่า กรณีไหนแม่งก็ตายไอ้คนแก่น่าสงสาร แกต้องพีชีพเพื่ออนาคตนะเจ้าคนแก่ มีระเบิด ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ มันคือที่เปิดนะทุกคนผมเปิดแม่ง โอเคน้ำเข้าตายจมน้ำตายโอ้โดนระเบิดด้วยโอ้ ตายแล้ว สวัสดีครับลุง ไม่ได้เจอกันนาน ผมว่าผมรู้แล้วเอาประแจผมทุบหัวลุงแม่งเลยโบ๊ะบะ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 โบ๊ะ นี่ไงแล้วตายไปทั้งคู่แม่งเลยเรียบร้อย อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ อ่ะผมว่ามันต้องเกี่ยวแมงมุมว่ะเอาแมงมุม ผมโยนเข้าไปในนี้หรออันนี้มันคือให้โยนเหรอ เอ้า อ๋อคือแมงมุมไปชนถังเด้งออกมาได้นะแมงมุมตัวกระจึ้งหนึ่งชนถังเด้งได้ยังไงก่อน น่ะนี้ มีระเบิดมีคน ผมว่าต้องหยิบระเบิดมาถูกปะ เอ้ามันหยิบไม่ได้มันเตะโอ้ย แสดงว่าต้องเดินไปคุยกับคนผมก็ลืมผมไปทำแบบเดิมครั้งที่แล้ว โอเค ผมว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่เหลือนะทุกคนคือไอ้นี่นะ เราชุบหัวพนักงานทุกคนเอ้ยหรือว่าเราเอาไปกดลิฟต์ได้ปะกดหัวพนักงานแน่งเอาไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> ระเบิด <laughs> ไม่ถูกหรอ ทำไมยากจัง เดิมน้ำ สิ่งเดียวที่เราไม่ได้ทำ คุยกับพนักงานเลยตั้งแต่เริ่ม ไม่ใช่ หยิบระเบิดขึ้นมาก็ยังไม่ทำแล้วผมเปิดอันนี้แล้วก็ปาแม่งออกไป นั่นแน่รอดแล้วเรือไม่จมได้ยังไงก่อนน้ำเข้านะเพื่อน ฮัลโหลน้ำเข้าเพื่อนเรือไม่จมได้ไง เราการที่เราไปคุยกับคนแก่ไม่ใช่คำตอบทุกคนคือนี่ก็ไม่ใช่คำตอบเพราะว่าเราเตะถังแก๊สแม่งเลย นี่ไงเป็นไงล่ะ ไอคนแก่เวรอ้าวชนะเฉยโอเค ได้เหรอวะเนี่ย สวัสดีครับคุณทหาร ผมรู้แล้วต้องทำยังไงผมไปคุยกับทหารเลย ทำอะไรสักอย่างน้อง ทำอะไรสักอย่าง ดู something man กระโดด หมดแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว ยืนเฉยๆอ๋อผมยืนหลบหลังทหารใช่ปะผมรู้แหละ นี่แล้วให้ทหารเป็นคนโดนระเบิด โอ้ยก็ผีแล้วทำไงวะ ผ่านไม่ได้ทำไง สวัสดีครับผมเหลือปุ่มมันยังไม่ได้กดผมไปลองไปกดปุ่ม กดไม่ทุกชั้นระเบิดอยู่ดี <laughs> ผ่านยังไง คุยกับทหารก็ไม่ใช่คำตอบหรอ หรือว่ามันต้องกดตำแหน่งอ๋อต้องกดที่หมวดทหาร สวัสดีครับ วิดพื้นวิดพื้น10 ทีปฏิบัติ ไม่ฟังเหรอ ไปหยิบระเบิดมาไปหยิบระเบิดขึ้นมา ไปหยิบระเบิดอ๋อนอนทับระเบิดเลยอ๋ออุ้มระเบิดไปแล้วก็ตายโอ้โห ทำไมมัน ใจร้ายอะไรขนาดนี้ โอ้โห สายคนไปตายโอ้ย อะไรมาเนี่ย ถือว่าเราต้องหยิบถังแก๊สถือว่าต้องหยิบถังดับเพลิงมาทุกคน แล้วเราเอามาทุบเครื่องนี่ ไม่ได้ งั้นผมว่าผมกดเปิดบางทีมันอาจจะเป็นร่มชูชีพ อุ้ย อุ้ย ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอในชีวิตจริงอ่ะ มันได้เหรอ What โอเคทุกคนจบไปแล้วป่ะสำหรับ chapter 1น่าจะไม่มีแล้วป่ะ ใช่ทุกคน chapter 1จบแล้ว ก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อใน chapter 2ทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วมาเจอกันใน EP ต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย